เป็นตื่นๆเนี่ย
แต่ว่าข่อยมีความรู้สึกเด้ ข่อยนักฮะ
ไข่ ไข่ คน
คือจังคนแนมเฮาเนาะ
ก็จะมีคนอยู่ข้างหลังนี่ไหม
เห็นบ่
ผมรู้สึกของอ้ายเช่น
อืม อำว่านี่เบิ่งทรงแล้วนี่ ศาลใดที่ไว้บ่ได้มาขอโดนๆนี่ระวังไว้เด้อพ่อ
โดนๆจั่งมาเทื่อหนึ่งนี่ เจ้ามือหนาว
อืม สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับอันนั้นมาดีนั้น
สวัสดีครับ
ไปใส่มา
นะ
ไปใส่มา
โอ้ก็สิไปนี่ละ
มือนั้นไปขอกลางคืนปู่ตาผาขาวก็บ่ไปน้ำข่อยแหน่เจ้าก็เลย
พูด
เออ
อย่าให้กลับบ้านไปเว้น
แม่นบ่อ๋อ โอเคโอเคมื้อนี้ฮู้บ่ข่อยจะพาเจ้าไปไสนี่
บ่ทันฮู้แล้วบ่ทันบอกกันเนาะ
ไป ศาลปู่ดาบดำนะครับ พูดพอต้องรอกับไปนำ แต่ว่าตัวศาลนี่เจ้าบ่เคยไปเออ
เคยไปแล้ว
อันนี้คือครั้งแรกของเจ้าเลยไปเดี๋ยวเราไปกันเนาะเดินทางกันเลยเนาะ
โอ
นะค้รับเอ้า
อย่าหลอนเด้อ
ว้ายพ่อสวัสดีครับผม
เป็นเด้อ
ไปใส่เอ้าปู่ดาบดำได้มั้นี่
โอ้ปู่ดาบดำบ่ได้ไปโดนหรอก คิดว่าลืม
เออ
ไปทางไหนบุเดี๋ยวพาไปนะเด้อ
อุ้ยบ่แม่นหลายเดือนเลยบ่เขาบ่ได้ไป
คิดว่าลืมว่า
แม่น
คิดอยู่ว่าอยู่ไสน้อพอนะ
เอาตรงๆเด้อ โดนๆไปเทียจังซี่นี่ส่วนใหญ่มักสิให้เข้ากันบ่
แน่นอน
แน่นอนอยู่แล้วท่านผู้ชมค่อยติดตามรับชมไปเด้อ
รวยอยู่แล้วเล่า ให้แม่นทุกงวดอยู่แล้วพันไป
แม่น ไปโอเคครับท่านผู้ชมผมครึ่งพูดง่ายๆผมสตาร์ทรถไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับอ้าวโอเคนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมเดี๋ยวไปที่ไอศาลปู่ดำนะพอนะ
ครับ
ไปโอเคครับผมนะครับเดี๋ยวเดินทางครับผม
ผ่านมานี่โดนเลย
โอเคครับผม นะครับผมมาครับสวัสดีครับผมนะครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกท่านเลยนะครับผมนะ วันนี้นะครับผมหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับท่านผู้ชมนะ พามาอยู่ที่ ศาลปู่ดาบดำนะครับผมนะครับ พ่อใหญ่ดาบดำเฮาเด้อปู่เอ้ย นี่ลูกหลานหนุ่มอาร์มคนเดิมคุณพีอนันต์นะครับผมนะครับคุณพ่อทองหล่อนะครับ วันนี้พามากราบมาไหว้มาขอโชคขอลาภนะครับ กับศาลปู่ดาบดำนะครับผมนะแต่ก็ให้ท่านผู้ชมนี้ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนะ วันนี้มากับขอทองแดงนะครับคุณพี่นั่น นะครับ นั่นคนที่ได้เอาหยังมาไหวเห็นมัน ผลหมากลากไม้นะครับมาไหวกันนะครับผมนะ ก็ขอขอบคุณเด้อคุณป้าเด้อ คุณป้าลูกชิ้นนะครับที่ได้ไป โอนเงินมาให้มาซื้อ ผลหมากลากไม้ ตามศาลต่างๆมาไหว้เด้อปูเด้อปูบติโบพิษ นะครับโอ้ยหมดแดงต้นนี้ไหม ว่าอยู่เหยียบหยัง เหยียบคุยหมดแดง อันนี้ยังนี่ อีพ่อสอหม่องเขาสั่งกัน2561 2561บอกวันที่14 กุมภานะครับ นะครับให้คุณพ่อท้องร้อยนะครับเพิ่นจุดธูปจุดหยังเรียบร้อยนะท่านผู้ชมเนาะ ปู่เอ้ยปู่ ลูกหลานมาหาเด้อปู่เด้อผมหนุ่มอามคนเดิม คุณพี่อานันต์คุณพ่อท้องรอมาหาปู่แล้วซึ่งบ่ได้มาหาปู่โดน มื้อนี้ลูกหลานมาหาปู่ มาขอโชคขอลาภเด้อปู่เด้อ ลูกหลานบ่ได้หลอกบ่ได้ลืมหรอกลูกหลานตั้งใจมาหาอีหลี ให้แสดงอิทธิฤทธิ์ให้เขาเห็นหลดปู่ ว่าปู่ศักดิ์สิทธิ์ส่ำใด มาขอโชคขอลาภปู่งวดวันที่16 ตุลาคมนี้2564นี่เด้อปู่เด้อ ขอเลขท้าย3ตัวเด้อปู่เด้อของรางวัลที่1เด้อปู่ตรงๆมาเด้อปู่เด้อ นะครับนี่ยังวะ อะไรขาวๆวะ มือนั้น
อืม
สายมือยังขาวๆ
เนี่ย
คือหยัง
พวงมาลัยบ่
หมวยเมียนเมื่อไหร่นั่นเดี๋ยวเขาสู้มันกันนะคอยว่ากายยางเข้าไปเด้ บ่หูเด้อ จักกับบ่หู มา คุณพ่อนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งใส่ไฟฉายพออยู่ไหน ไฟฉายมาหนึ่งเดี๋ยวทิ้งป้ายเบิ้งไปยางเบิ้งสามกัน นะครับ เบิ้งเด้ออยู่ในนี่ว่ามีอย่างแน่นะท่านผู้ชมเด้อนะครับอ้าว แป๊บนึงให้คุณพี่นะเป็นกราบไหว้ไปก่อนพอนี้ผมจะพายางมานี่เด้อท่านผู้ชม นะครับ นี่แหละ คือสารไอ้ตรงนี้ท่านผู้ชมโอ้ยขอว่าขนลุกอีกแล้ว มีแต่ขนลุกตลอดเลย ตรงนี้ แปลกเนาะ คือผมมาตรงนี้ผมขนลุกนะท่านผู้ชม เฮ้ยนั่น ไอ้นั่น มาทางนี้ขนลุกตลอดไหม ปักมหาทูบ เฮ้ยพ่อ ขนลุกตลอดเลยท่านผู้ชมมาเมืองนี้ไหม อันนี้ เหมือนอะไรวะเนี่ย นี่ท่านผู้ชม เนี่ย อันนี้คือศาลเก่าเพิ่นเด้ท่านผู้ชม ข่อยก็บ่กล้าย่างเข้าไปบ่ที่นี่ เนาะย่างทำนี่ก็พอแล้วเนาะ เอ้ยตกใจตกใจ เคลียร์ของขา นี่ท่านผู้ชมนี่ศาลเก่าเพิ่น นะครับศาลเก่าปู่นะครับ ประมาณนี้ท่านผู้ชมนะ ผมขอไปก่อนนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมผมเคยมาขอแล้วก็เคยเจอมากับตัวด้วย แลนพันกหูรับตับใหม่ เฮ้ยพ่อ เขาบ่ได้มาขอเพิ่นโดนนะพ่อ
โอ้เป็น จนลืมจนหลายเดือน
อ่ะไฟ เนี่ยท่านผู้ชม บ่ได้เฮ้ยนั่นผมบ่ได้มาขอเพิ่นโดนเลย
แม่นบ่
บ่ได้มาขอเพิ่นโดนท่านผู้ชม
โอ้
เฮ้ยพ่อจักเดือนแล้วเขาบ่ได้มาขอเพิ่น
โอ้ย ครึ่งปีแล้วมั้ง
เนาะ
แม่น
แต่ว่ามีความรู้สึกว่ามื้อนี้อยากมาหาเพิ่น อำว่านี่เบิ่งทรงแล้วนี่ ศาลใดที่ไว้บ่ได้มาขอโดนๆนี่ระวังไว้เด้อพ่อ
โดนๆจังมาเทื่อหนึ่งนี่ เจ้ามือหนาว ระวัง เว้ยเว้าค่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเจ้ามืออันก่อน แต่ว่าบ่ทันได้เบิ่งนี่ล่ะว่าคนที่ให้เท่าใด
เอา โอเคเดี๋ยวให้คุณพ่อท้องแลครับผมไข่เงาเซียมซี่ครับ เอาพ่อ จัดการเลย
เด้อ เว้ย
เฮ้ยมีแอปเปิลด้วยท่านผู้ชม
ยังก่อน ปูดาบดำตัวเนาะ ปูดาบดำเอ้ย
เฮ้ยมี เดี๋ยวเบิ่งกล้วยนะ
ขอโชคขอลาภเด้อ มันถูกจะมันยาก แวนแท็กซี่ก็บ่มีค่าเช่าให้เขาดอก เฒ่าแก่ว่าไอ้
เอาสุดแท็กซี่ซะหน่อยไหม
แม่น
มื้อนี้แต่งสุดแท็กซี่มา
แล้วแต่มึงจะให้พอนะ
อืม
ขนาดแล้วแต่มึงสิให้นี่ก็ยังบ่มีเงิน
จากอาสาวบนอยู่
ที่ไปว่าหยังค่าเช่าแม่แค่สิกินนี่ ลูกเมียตาย
ปูเอ้ยนี่ล่ะเบิ่งความลำบากของปูเด้อปูเด้อ ความลำบากของเพิ่น คนแล้วที่นี่ ไม้แรกได้มา18ครับผม1881ครับ โอเคครับ ไม้สอง ไม้ที่สองครับ ได้มาหมายเลข1441ครับผม โอเคครับผม นะครับ
โอ้เด็กสวยหนึ่งสีไม้บ่
ฮะ
หนึ่งสีไม้บ่
หนึ่งอ่ะ
มันมาบางหันมาสองตัวเดียว
แมนอยู่พอ
เรียกรถนุ่มอามขึ้นแน่นอนแต่ว่า
แมนอยู่ห่วย รถคันเดียวกี่น่ะ171เนาะ
แน่นอน
เฮ้ยนั่นเป็นยังไงไอ้มาเมืองนี้เจ้าครั้งแรก
โอ้ก็ เป็นตื่นๆอยู่แล้ว
แม่นบ่
แนวบ่เคยมาเที่ยวเนาะ นี่ด้วย บางทีแหละมันเงียบปานใดล่ะ
ตรงเอาเรื่องนี่นั่น เอาเรื่องอยู่ดิ แม่นอยู่เอาเรื่องอยู่
แต่ว่าปู่เราที่ให้อยู่งวดนี่ อ้ายคิดว่า
แม่น
อีหลีด้วย เราสิสงสารอยู่ดอก
เบิ่งเลขกัน
มาไหว้เพิ่นแล้วก็เบิ่งกล้วยไปที่นี่
แล้วที่มันเขียนให้
โอ้ย เฮ้ยพ่อ เดี๋ยวนั่นไอ้นั่น
เอา
คือเป็นจังสี่นั่น เดี๋ยวเอามาเบิ่งกันนะ
กล้วย
กล้วยคือเป็นจังสี่มันไปวางได
เรียกด้วยน่ะ
สองคือเกียรติมัน
เอา
เดี๋ยวเด้อเบิ่งด้วยนี่ก่อน นี่ถ้าเบิ่งไกลๆคือจังเจ็ดเนาะ 7 1
สองนี่นะ
7 1 2 7 1 7บ่ เฮ้ยนั่นคือเป็นจังสี่อะไรนั่น
กล้วยมันเติบอยู่
เออมีอีกบ่หน่วยอื่น
เออ
นี่ก็มีพ่อ
เฮ้ย
นี่ไหม
ลงได้ยิน
นี่ เฮ้ยมองนี่ก็มีพ่อ
สามบ่ สามหรือห้า
นี่ 3585
ห้าต้น ห้าต้น
โอ้ เออแปลกพ่อ คุยแม่นั่นกดแปลกมองนี่ละ เฮ้ยนั่น นี่บ่
สามห้า
3585หน่วยนี่เนาะ หน่วยนี่เห็นเป็น
หนึ่งสอง
121 121ตรงนี้ที่เบิ้งไกลๆเบิ้งเป็นเจ็ดก็ได้ เห็นบ่
ตาพอดี
นี่เจ็ดเจ้าเงาขึ้นมานี่7 7 1 2บ่ เอา
แล้วถ้าเพิ่นสิเบิ่ง
มีบ่ นี่บ่มีพอ เอาทำนั้นซะ
สมบ่มีบ่สม
สมมีบ่ล่ะ โอ้ยนั่น กล้วยแล้วให้เลยนั่น สมบ่มีเอา
315 315
เห็นคุณดูกัน เอา ที่นี่เดี๋ยวจะมาบังเลขธูปนะครับแต่เอาแอปเปิลมากันเอามีหอดผู้บ่พ่อผู้หมากป่ะนี่
อืม
ครับข้ามหมาก
มี
แอปเปิลมีแอปเปิลไม่หนึ่งท่านผู้ชม เห็นอยู่
เว้ย
เออมา
เอาเบิ่งเลขก่อน
โอ้ยหายเด้อปู หายเด้อลูกหลานแหงบ่เห็นอยู่นี่แนมบ่เห็น
นี่ดิ
เฮ้ยพ่อเห็นอยู่โอ้ยท่านผู้ชมโอ้ยชัดเลยชัดเลยพ่อชัดเลยชัดเลย
แอปเปิลบ่
ไอ้นั่นชัดเลยนั่น
ใส่ไปเย็น
ชัดเลยชัดเลยชัดเลย เดี๋ยว ก่อนไฟ <coughs> แฮมก่อนล่ะ นี่
เย็น
ว้ายแดงแปดเลยพ่อเลขขึ้นบักแดงเลยนี่
36
เนื้อเอ้ยยัง036
36
มีอีกไหมมีอีกวะ
36นี่ เป็นหยังนี่นี่น้อยนี่
โอ้ผลเป็นจุดแดงๆพ่อ
นี่น้อยเป็นหยัง
ท่านผู้ชมเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นมองทีอีกทีนึง
นี่
พ่อเห็นมั้ยพ่อเห็นยังเลขสม315
แม่น
อันนี้151เห็นเป็น151
ก็151แล้วนี่
โอ้
เลขแอปเปิลบ่
ถูกกันนะพ่อ
เคยออกติเนาะ
เออมันเป็นไอ้
มันอัน
ผลแอปเปิลแดงๆไหม
036
อุ้ย บ่ออกไอ้นั่น
บ่ครับ
บ่ออกเป็นผิวแอปเปิลเลย
036
เออเดี๋ยวไปที่นี่สิมีคนมาด่ามาได้ไปที่นี่ ด่ามาอย่างบ่เขียนได้ไปที่นี่
อืม
จะเบิ่งที่มันเขียนบ่
บ่แล้วเขียนแต่เนาะ
จะว่า ผิวแอปเปิลแล้วเนาะ
พุ่นล่ะ
เออ พอมันบ่ออกเลยไหมเป็นผิวแอปเปิลเลยไหมท่านผู้ชม โอ้ โหจ้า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  สุดยอดพ่อสุดยอดสุดยอด นี่ เดี๋ยวขอดับไฟก่อนนะ
39ก็ได้เด้อ93ก็ได้เบิ่งทางนี้เบิ่งทางพ่อ
บ่ได้อันนี้ปิดต้องเปิดไฟ แต่เบิ้งหมองนี้จะเป็น
พ่อเห็น
950
สิพ่อเห็นเป็น93
93ปะ เออ930ก็ได้930 950พ่อไล่นี่เนาะ แต่ว่าถ้าเบิ้งหมองนี้จะเป็น036ไอ้นั่น
อืม
036 ชัดเจนเลยพ่อ
มา เบิ่งเลขธูปบัดนี้ เดี๋ยวมันหันกี่เดือก่อน
036ท่านผู้ชม
ชัด
เออเจ้ามังนี่สิเบิ้งเป็น151ไหมอุ้ยเบิ้งเลขถูกกลับบ้านเลยครับผม
เรียก
เบิ้งเลขถูกกลับบ้านเลยเพิ่นให้แล้ว นั่นอีหลีไอ้นั่น151
อืม
จบข่าวเอาไว้เลยพ่อมีความรู้สึกอยากมาหาปู่อย่างแห้งเลย
เบิ่งเลขธูป
เฮ้ย
มีหันขี้ริ้ว
ข่อยมีความรู้สึกข่อยอยากมาหาปู่อย่างแห้งเลยนั่น
แต่ไอ้เป็นตื่นตื่นอยู่นี่เป็นไงบุนี่
เป็นยังไง เออข่อยคือเห็นเจ้าแนมทางนี่รู้เด้
นี่แหละไอ้ตื่นตื่นด้วย
แม่นบ่
เป็นยังไงบุ
ข่อยเห็นเจ้าเบิ่งให้ข่อยเบิ่งผลไม้มาเจ้าเห็นเจ้าแนมทางผู้ซ้ายทางขวาไหม
นี่ เป็นตื่นนะ
แต่ว่าข่อยมีความรู้สึกเด้ ข่อยอยาก
ไข่
ฮะ
ไข่มีคน
คือจังคนแนมเฮาเนาะ
คือจะมีคนอยู่ข้างหลังนี่แหม
เห็นบ่
ผมรู้สึกของอ้ายเป็น อีดีตัว
เฮ้ยนั่น ไอ้นั่น
ฮะ
ถ้าเจ้าย่างไปทางศาลเก่าเพิ่นนะเจ้าขนลุกอีหลีบักอย่างขนลุกเลย
โอ้ย เป็นก็
มาพ่อเอา
รู้สึกได้เลยล่ะ
อีหยัง เฮ้ยท่านผู้ชม โอ้ต้องเรียกไปเอามาให้แล้วครับ ท่านผู้ชม อันนี้นะครับดูนะครับ
เห็นเลข8ก็เห็นเลข183บ่ได้น้อยนี่3ตัวนี่นี่
183
เออ
ตัวนี้เบิ่งไกลๆจะเป็น52
โอ้
ป๊าดพ่อแม่นอยู่ดีเด้อพ่อบักจ้างคักเลยปูให้คักๆปูให้คักให้แน่เถอะปู
อืม สวยเลย
เอาโอเคจบข่าว มีเอา ถ้าเบิ่งดีๆจะเป็น518 เบิ่งไกลๆแล้วนะ518ก็ได้
ที่
เออ518ก็ได้พ่อนี่518ตัว518นี่สวยดิ
อืม
บ่เนี่ย18บ่เนี่ยไป518ครับที่เห็นไปเป็น518ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปครับผมเพิ่นสิให้ตัวไหน นะครับอ่ะ
ไปเบิ่งเลขตัวโอ้ย
ขอเอาจานออกก็เด้อ
อืมอืมอืม อืม
เบิ่งเด้อมันสิหันกี่ริ้วเลย
อืมอืม บ่ได้ยินคือจังผมบ่ ได้ยินคือจังผมบ่
เฮ้
กวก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 อยู่บ่
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม
เนี่ยนี่
ห่วย
เดี๋ยวเบิ่งเลขธูป
เอ้า
เพิ่นให้แล้ว
พ่อ
581ต้น
581เบิ่งหันนะบอกว่าได้518
518
เลขทูปเอ็นหนึ่งเพิ่นบ่ให้
มันคือได้ไล่จังซั่น
แต่ว่าเดี๋ยวข่อยเบิ่งก็เด้อ
อันนึง มันคือปริศนาจังซั่นอีกอันนึงเบิ่งกันคักกันน่ะ
อ้าว อันนี้ผู้ใดตาดี แต่ เบิ่ง ตรงๆสิเห็นเป็น1ไอ้นั่น
อืม
167เจ้าเห็นป่ะ
เออเบิ่งนี่น่ะมัน
นี่
เออ
167
เออมันคือเป็นปริศนาจังซั่น
เห็นป่ะ
เห็นเลข6เลข7อยู่
แม่นบ่
เอ้า ถ้าบอกถึงเด้อท่านผู้ชม
เออ
ผู้ใดนี่เด้อว่าเด้อ
เบิ่งคักๆเด้อ
นี่851อยู่ในเลขเปอร์เซ็นต์มันไหม
เอ
เบิ่งตัวนี้ก็เป็น581เอาล่ะบัดที่นี่งานนี่ครับผม ไปพ่อกลับเลยเพิ่นหายแล้ว
ไปเอา
ปูหายแล้ว อ่ะปูเด้อนะครับ ลูกหลานนี่แหละมาขอโชคขอลาภเด้อปูเด้อ ปูอยากได้หยังอยากเห็นหยังอยากเข้าหยังมาเข้าฝันท่านผู้ชมเด้อปูเด้อมาคักๆลูกหลานมาได้มาหาปูโดนแล้ว งวดนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภปูของงวดวันที่16 ตุลาคมนี้2564ปูเด้อ ขอให้ปูจงเมตตาจงโปรดภัยเราไว้แล้วเนาะ
อืม
ให้เห็นคักๆให้เขาคักๆโดนเด้อปูเด้อปังๆเด้อปูเด้อสาธุ นะครับปะโอเคครับผมนะครับท่านผู้ชม อ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่แหละครับผมที่พา ทุกท่านผู้ชมนะครับมาขอโชคขอลาภกับ ศาลปู่ดาบดำนะครับผมนะครับ พ่อใหญ่ปู่ของเฮาแหละนะครับผมนะครับนี่แหละครับที่เห็น บักย่างชัดแล้วท่านผู้ชมที่เบิ่งเอานะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแต่กับสำหรับ ผมพามาขอโชคขอลาภแต่ละสถานที่นะครับแต่ก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะพ่อเนาะว่ามันว่าหันมางมง่ายอย่างเนาะนะพ่อเนาะ
เดี๋ยวถ้าไปสิเชื่อ
แมนครับผม
ก็เบิ่งเอา
แมนครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับทางช่องหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับกดติดตามกันหน่อยผู้ที่ ยังไม่มีโชคยังไม่มีลาภอยากจะได้โชคอยากจะได้ลาภจะได้ลาภเนี่ยติดตามกันไว้เลยนะครับผมนะโอเคนะครับก็มีอยู่แค่นี้ก็ ไม่อยากแนะนำแล้วก็ ไม่แนะนำให้ท่านผู้ชมนี้จะเอาตัวเลขแต่ละตัวเลขนี่ไปเล่นการพนันนะครับทางช่องไม่อนุญาตแล้วก็ไม่แนะนำไม่ชี้แนะแล้วก็ไม่สนับสนุนด้วยนะครับผมนะครับโอเคนะครับผมนะครับสำหรับวันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับคุณพี่อนันต์แล้วก็คุณพ่อทองหล่อนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
ดีจ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โชคดีทุกท่าน